สองเก้าสามสี่ เอ่อ ศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าสาม สามเก้าสอง สี่สี่ ศูนย์เก้าสาม สองเก้าสาม สี่สี่ห้าแปด เอ๊ะ อันนี้มันน่าจะผิดนะเนี่ย ไม่รู้ผิดหรือเปล่าเนาะ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกที เราก็เลยเอ่อมาช่วยประชาสัมพันธ์สินค้าอย่างนี้แหละ เพราะว่ามันจะได้ช่วยกันอีกแรงหนึ่ง เราก็ไม่รู้ว่าเราจะช่วยได้มากแค่ไหน แต่ว่าเราก็อยากจะช่วยเนาะ สิ่งไหนก็ตามเนาะ น้องสองก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณวนิดามาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณวนิดาขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณคุณวนิดานะคะ มีข่าวอะไรบ้าง อ่ะ มีข่าวอะไร มีข่าวอะไรบอกมา <laughs> วันนี้มีข่าวไหม อันนี้ใช่หรือเปล่า อ๋อ นี่ใช่แล้ว โปรที่สี่นะคะ โปรที่สี่กาแฟสามกล่อง เก้าร้อยบาท ห้ากล่อง หนึ่งพันสามร้อยบาท สิบกล่อง สองพันสามร้อยบาทนะคะ โปรที่ห้าคอลลาเจนสามกล่อง หนึ่งพันแปดสิบบาท ห้ากล่อง หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท แล้วก็สิบกล่อง สามพัน บาทนะคะ สนใจก็ทักไปที่ ศูนย์เก้าสอง เจ็ดเก้าสี่ เจ็ดห้าสองหก ศูนย์เก้าสอง สามเก้าสอง สี่สี่ห้าแปด ไลน์ แอท ที พี Skin Official นะคะ ก็ได้แล้วสินค้าอย่างน้อยที่สุดเราก็มาช่วยประกันประชาสัมพันธ์และพูดคุยกันด้วย ทักทายกันด้วย เข้ามาทักทายพูดคุยเพื่อจะได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์สินค้าด้วย สวัสดีค่ะ คุณโชติการ ขอบคุณนะคะ อ้าว มีเสื้อด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ น้องปอน บางทีเพื่อนเราก็ไม่ได้เข้ามา บางทีมาบ้างอย่างเงี้ย เราก็ควรจะมีบ้างใช่ไหม ก็มีไปอย่างนั้นแหละ มีได้ไม่มากนักเนาะ เสื้อองค์ปู่ปริจิตนะคะ คอปกมี หก ไซส์นะคะ ไซส์ S สามสิบหก M สามสิบแปด L สี่สิบ เอ็กซ์ แอล สี่สิบสอง สอง เอ็กซ์ แอล สี่สิบสี่ สาม เอ็กซ์ แอล สี่สิบหก มี แปด สีขาวเหลือง น้ำเงินแดงเขียวส้มชมพูม่วงนะคะ ตัวละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรีนะคะ สนใจก็ ศูนย์เก้าสอง เจ็ดเก้าสี่ เจ็ดห้าสองหก ศูนย์เก้าแปดห้า เออ ศูนย์เก้าสาม สองเก้าสาม สี่สี่ห้าแปด ศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าสาม สามเก้าสอง สี่สี่ห้าแปด ไลน์ แอท ที พี Skin Official นะคะ ได้ข่าวว่าหมอ <laughs> ใช่ <laughs> ข่าวใหญ่เลยนะเนี่ย คุณยายน้องจ๋า สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ยายน้อง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณยายน้องเอ็กคิวนะคะ ขอบคุณคุณโชติการนะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> เดี๋ยวเลื่อนก่อน เลื่อนก่อน ขอบคุณนะคะ นั่นแหละ คุณวนิดาก็ เอ๊ะ ไป ไป ไปฟังที่บ้าน บ้านพี่ดุดเมื่อวานเนาะ ว่าน้องหมอเอารถล้มทับ ทับ <laughs> ทับอันนั้นแหละเนาะไม่รู้ทับขาหรือทับอะไรนี่แหละ <laughs> ข่าวใหญ่ข่าวใหญ่บวมใช่ไหมอันนั้นบวมเนาะ น้องนิคมสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะน้องนิคมขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณนะคะไม่ไม่ได้ไปนานเลยบ้านน้องนิคมนี่จริงๆนะ เออ จริงๆ อืมไม่ได้ไปนานมากขอโทษด้วยนะขอโทษด้วยขอโทษที่ยังไม่ได้ไปเนาะขอโทษมาก เดี๋ยวเดี๋ยวจะตามไปนะโอ้ยนานมากเหมือนกันไม่รู้กี่วันแล้วคงจะก่อนสงกรานต์แล้วล่ะนะ <laughs> จ้าขอบคุณนะคะ <laughs> การไม่ได้หลายใช้การไม่ได้หลายวันเออช่างมันเถอะเนาะให้มันให้มันอยู่อย่างนั้นสาธุเออเอาไม่เอาไม่สาธุขอให้น้องหายไวๆนะคะน้องหมอน้องหมอขอให้หายไวๆ <laughs> เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบจะบอกว่าเออให้เป็นอย่างนั้นแหละ นิสัยไม่ดีเนาะพูดอย่างเงี้ย <laughs> ขอบคุณนะคะแม่น้อยขอบคุณมากขอบคุณทุกคนนะคะ ก็ การที่เรามาเป็น เอฟ ซี ของลุงของป้าแล้วก็เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของเขานิดหนึ่งหลังจากนั้นเราก็เมาส์มอยของเรานี่แหละนะคะช่วยประชาสัมพันธ์สินค้าบ้างทำนู่นทำนี่บ้างอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเราก็คุยกันไอ้ได้แปดแปด ปอนแอนหมอบินสวัสดีเอ้ยเขาก็อยู่ด้วยกันนานเนาะใครเนาะไฮด้าเนี่ยเราไม่ได้ไปเราไม่ได้ไปดูบ้านเขาเราต้องไปดูบ้านเขาก่อน ไปดูบ้านของคุณไฮด้าอ๋อ ผู้ติดตามสี่คนอ๋อไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับค่ะ โอเคค่ะ ไม่เป็นไรนะคะถ้าอยากจะทำช่องก็บอกได้นะคะคุณไฮด้า เราก็จะช่วยกันแบบนี้แหละ อ่านะคุณไอด้าถ้าอยากทำช่องก็ก็บอกกันแล้วเดี๋ยวเราก็จะติดตามแล้ว ช่วยกันเนาะช่วยกันเพื่อเป็นไม่รู้แหละทำช่องแล้วมันจะได้อะไรนี่ยังไม่รู้เลยนะขนาดคนคนเอ่อ ขนาดเราแล้วยังไม่ได้อะไรเลยเดี๋ยวเราลองเราลองทำไฮไลท์ดูนะไม่รู้แหละ